อ่ะครับต่อไปแล้วครับ ที่ประกอบ INVERTER นะครับอ่า อ่าหม้อแปลงนะครับอ่าเทอร์ลอยนะครับอ่า เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับระบบเจ็ดสิบสองโวลต์อ่าจะใช้แบตอ่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้นะครับ อ่าระบบเจ็ดสิบสองโวลต์ถึงแปดสิบสี่โวลต์ชาร์จเต็มนะครับ เบิกกล่องมานะครับ เป็นเบอร์นี้นะครับกล่องรุ่น เค บี เอส เอส นะครับอ่าสวิตช์บอร์ดนะครับอ่า เอส เอส ขีดศูนย์ห้านะครับ สวิตช์บอร์ดธรรมดานี่นะ ก็ตู้ใหญ่อยู่นะครับ เค เจ แอล นี่นะ ตู้ประมาณนี้ นะครับมีกุญแจล็อก มีฝาด้านในแกะออกมาแล้วนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา แล้วก็ซื้อ รางเรืองต่างๆนะครับ ฝาปิดตัวนี้เอามาหนุน หม้อแปลงนะครับ ปิดหม้อแปลงน่าจะได้นะ ของ เอส อี ซี นี่นะ ก็ปลั๊กมีกาวคู่บล็อกลอย ติดมาแล้วก็มี เบเกอร์กันดูดนะครับ แล้วก็หางปลา เบอร์หกแล้วก็เบอร์ สามห้านะครับ ตัวนี้เข้าไฟ ดี ซี นะครับ แล้วก็เพนอนแบบใหญ่ ใหญ่ แล้วก็มีรางนะครับ แล้วก็มีน็อตสตัดนะครับ เอาน็อตสตัดสามหุ่นนะครับ ขาดเหลือกัน แล้วก็สายไฟ เอาไว้ต่อปลั๊ก ปลั๊กไฟมีกาวนี่นะ Panasonic นี่นะ ด้วยเม็ดหนึ่งนะครับ พร้อมกาวสามใส่กาวตัวนี้ คร่าวๆแล้วก็จะวาง แผ่นก่อนจะยึด อ่า terminal อะไรต่างๆ แล้วก็ยึด หม้อแปลงต่างๆ หม้อแปลงน่าจะอยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็ รางก็อยู่ข้างล่าง แล้วก็พัดลม พัดลมค่อยเจาะทีหลังนะครับ พัดลมน่าจะมีทั้งสามตัวนะ ดูดออกด้านล่างนะครับ ตัวนี้ลมเย็นก็เข้าด้านบนนะครับ ออกด้านล่างนะ อยู่ด้านข้างนะ เดี๋ยวดูก่อน แล้วแต่หน้างานนะครับแล้วแต่ช่าง จะออกนี่ก็ได้นะออกข้างก็ได้ ออกข้างก็ได้ออกล่างก็ได้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้เตรียมสว่านลูกงลูกงูมา อ่ะคร่าวๆนะครับ โอเคครับ INVERTER ก็ทำการวางๆนะครับอันนี้เบเกอร์ ดี ซี นะครับ terminal วัดแบตนะครับ แผง INVERTER นะครับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะ อันนี้ supply ย่อยนะครับ บี เอ็ม เอส โน timer อ่าเบเกอร์กันดูดนาโนไอ้เบเกอร์พานาโซนิกนะครับตัวนี้ สามสิบแอมป์กล่องนาโนนะครับตัวนี้ ใช้เป็นกันดูดลองใส่ก่อนไม่รู้จะตัดมีปัญหาเรื่องตัดหรือเปล่านะครับ กันดูดออกจาก อ่า INVERTER ก็เข้ากันดูดก่อนกันดูดก็เข้า อ่า กันดูดก็เข้าตัว บี เอ็ม เอส นะไอ้ไม่ใช่ เอ ที เอส แล้วก็มา ชิโน timer นะครับ ประมาณสามขั้นตอนประมาณนี้คร่าวๆแล้วก็ ต่อปลั๊กชั่วคราวไว้หนึ่งตัวนะครับเผื่อไว้ test อะไรต่างๆเสียบใช้นะครับ เดี๋ยวพัดลมค่อยตัด ตรงตูดตู้หรือข้างตู้อีกทีนะครับดูตามหน้างานเอาว่าจะติดตั้งตรงไหนนะครับ แต่ประกอบแผงด้านในก่อน ก็ประมาณนี้นะครับที่จะใช้งานจริง ก็ใกล้ความจริงแล้ว ตอนนี้ก็ซื้อน็อตสตัดมา สามหุ่นนะครับตัวนี้ ก็ยึดนี้ ฝานี่จะพอดีป่ะไม่รู้ มันต้องตัดน็อตตัวใหญ่นะ ใส่สองชั้นนะครับ มันแข็งนะครับ ไอ้สี่เดี๋ยวสี่ชั้นนะครับสี่ชั้น อ๋อต้องลองนี่ก่อน ลองแผ่นยางแล้วก็หนุนให้นี่อีกทีแล้วขันให้แน่นนะครับ สี่ชั้นนะฮะกันมันมันหนักนะครับหนักอยู่ ก็น่าจะประมาณนี้แผ่นกลมไม่มี โอเคประมาณนี้แหละโอเคครับนี่ก็ยึด น็อตแล้วตัวนี้ใช้ไม้แล้วจะปล่อยยึดไปก่อนนะครับ ที่บอร์ดไม่ได้มีให้นะครับ หนุนด้วยไม้เขียวปล่อยฐาน ก็เหลือก็มีต่อสายไปแล้วเบเกอร์อ่าสายดินตัวนี้เดี๋ยว หางปลาซื้อมามันใช้ไม่ได้เป็นแบบกอดนะครับนี่ต้องหาทองแดงปอกแล้ว บีบแล้วก็ขันล็อกอีกทีนะครับน่าจะสองหุ่นครึ่งหรือสองหุ่น หรือสามหุ่นนะทองแดงนะ ตัวนี้ก็ยึดตัวนี้ต่อโชคนะครับฝั่งนี้โชคตัวนี้โชคต่อเข้าหม้อแปลง ฝั่งนี้ก็หม้อแปลงข้างหนึ่ง มีบวกทางนี้นะครับ บวกจากออกจากตรงนี้นะครับ อ่า แบตจากแบตเข้านี้ อันนี้ลบไอ้บวกบวกจะเข้าฝั่งนี้ เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบสี่โวลต์ขึ้นไปนะครับ อ่าต้องมีพัดลมตัวนี้ต้องรอไล่สาย อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็ อ่า จากบอร์ด INVERTER เข้าหม้อแปลงนะครับอ่า เทอร์ลอยนะครับตัวนี้ก็ยึดเจาะยึดน็อตสตัดสามหุ่นนะครับแล้วก็แผ่นขันล็อกแน่นนะครับประแจเบอร์สิบเจ็ด ตัวนี้ก็ต่อนี่เอานะครับ เอ ซี สองร้อยสามสิบโวลต์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ต่อคาปานะครับ สี่ร้อย ศูนย์จุดสี่เจ็ด ไมโครนะครับ สี่ร้อยโวลต์นะครับ หรือสี่เจ็ดห้านะครับ
ท่านใดซื้อไม้สร้างท่านนี่บ่
ครับสี่ร้อยโวลต์
เจ้าเมื่อบ่เนี่ยเจ้าเมื่อบ้านบ่
อืมได้ปลายพุ่นละ โอเคแล้วก็เข้าตัวกันดูดของพนานะครับ แล้วก็ค่อยมาเข้าอ่า เอ ที เอส แล้วก็มาที่ no timer คุมกระแสอีกทีนะครับ ใช้เกินก็ตัดนะครับจะลองใส่กันดูดดู ดูก่อนว่ามันใส่กันดูดมันตัดไหมหรือว่า ต้องธรรมดาก่อนแล้วค่อยมากันดูดอีกที หรือว่าต้องดูก่อนว่าต้องคร่อมใส่กาวไหมนะครับเพื่อให้เป็น N เป็น L นะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าต้องใส่เบรกเกอร์ธรรมดาอีกตัวหนึ่งไหมนะครับเดี๋ยวดูกัน ตัวนี้ก็ลองเท่านี้ก่อนแล้วก็ปักตรงนี้แล้วก็ terminal อยู่นี่ terminal ก็จะเป็น ต่อไฟขาออกต่างๆนะครับ คิดว่านะ ต้องลองดูก่อน อ่ะเบ็ดเสร็จป่านนี้นี่ก็พวกนี้ต้องไล่สายสวิตช์อีก สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็พัดลมนะครับของเมนบอร์ดนี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ต่อ test อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ไว้ปิดเปิด ดี ซี เฉยๆนะครับ ฟิวส์ตัวนี้มีแล้วนะตัดขั้วลบ ฟิวส์สี่สิบแอมป์นะ สามอันนะครับ ตัดลบนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละก็เหลือไว้สายหลายจุดอยู่ เพราะตัวนี้ต้องสายเส้นใหญ่ ก็สายสามห้านะที่เตรียมมา สามห้าสายอ่อนนี่นะครับ ตัวนี้จะต่อเข้าปลั๊กนะครับ ตัวนี้จะต่อเข้าปลั๊กอ่า สามสองแอมป์ตัวนี้นะครับสองอ่าสอง พี นี่นะ ตัวนี้ตัวนี้บวกลบดูดูอีกทีตัวนี้ก็จะต่อกับ ตัวนี้จะต่อกับรถไฟฟ้านะครับตัวนี้ ของเดโก้นะครับจะใช้ไฟจากแบตตัวนี้เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนว่าจะจะยึดท่าไหนเอนะครับ ยึดไปตรงไหนถึงจะปลอดภัยนะเดี๋ยวต้องดูกัน อืมต้องให้มัน เสียบง่ายด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวต้องดูอีกทีอ่ะตัวนี้นะครับก็คือใช้ไฟแบต ตัวนี้ต้อง test อีกทีก่อน test load อีกทีนะครับต้องลองอะไรอีกหลายๆอย่าง ตัววัดโวลต์ก็อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ เอาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องตัดกล่องตู้เยอะนะครับ อาจจะตัดเฉพาะช่องพัดลมออกด้านล่างนะครับ หรือด้านข้างนะ เดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึง ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวค่อยวายสายอีกทีนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะ ยังไงก็ ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับ สวัสดีครับ